สวัสดีครับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินนะครับ ราคาถูกนะครับ ตกไร่ละ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ เอกสารจะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ สิบสามไร่ สิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวาอยู่ที่ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมสังเกตได้ง่ายเลยหลักๆเลยจะอยู่ด้านหลังวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับ ขนาดของแปลงที่ดินนะครับกว้าง ห้าสิบหก เมตรนะครับ ฝั่งซ้าย ลึก สองร้อยแปดสิบเก้า เมตร ฝั่งขวาลึก สามร้อยห้าสิบสอง เมตรนะครับ ที่ดินจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ ถ้าเกิดตรงตามถนนเส้นนี้ไปก็จะเจอกับวิไลอาชีวมหานครนะครับ แล้วก็เจอถนนเส้น จากแยกช่อระกาไปหนองบัวแดงนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ผมก็จะเป็นทำไร่ทำสวนนะครับ แล้วก็ปลูกป่าปลูกยูคานะครับแล้วก็จะมีการ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ เล็กน้อย เพื่อนบ้านบริเวณนี้ก็จะมีบ้านสวนนะครับ แล้วก็ชาวสวนที่ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ แล้วก็ทำโคกหนองนานะครับทำเกษตร ก็ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดนะครับ ผมแล้วก็ นัดชมที่ดินได้นะครับ ผมก็ขอฝากแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ